สวัสดีสมาชิก EA ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับโค้ชจะมาสอนการ ติดตั้งรีโมทเข้าไปดูพอร์ตตัวเองนะครับ ต้องไปเร็วนิดนึงครับ เราเข้าไปที่ Play Store ครับ นะครับ แล้วเราก็ไปค้นหาคำว่า อาร์ ดี Client นะครับ ก็คือพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ อาร์ ดี นะครับ C L I E N T นะครับอ่านะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปครับ พอเราเจอปุ๊บนะครับเขาจะขึ้นว่า Remote Desktop นะครับนะครับ กดติดตั้งไปเลยนะครับพอดีโค้ชติดตั้งไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวโค้ชจะเราจะไปดูว่าจะเจอไอคอนแบบไหนนะครับนะครับ ต้องเร็วนิดนึงนะ อ่านะครับ ทีนี้พอเราเจอไอคอนนี้แล้วนะครับ อาร์ ดี Client นะครับ เป็นไอคอนแบบนี้นะครับ ตรงวนๆนี้เนาะนะครับ ติ๊กเข้าไปครับ ติ๊กเข้าไปจะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ ของโค้ชจะมี สองสาม อันอยู่เนาะนะครับ ไปเครื่องหมายบวกข้างล่างครับ ติ๊กเข้าไปครับ ไปไปที่คำว่า add พี ซี ครับ นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า add manually นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ พี ซี name ข้างบนนะครับ เราเอามาจากไหนครับ เราเอามาจากเอ่อ เอ่อ เอ็ม ที โฟร์ Cloud นะครับ ที่เขาส่งให้เราเนาะ เดี๋ยวตอนนี้โค้ชขอใช้ของของนักเรียนคนนี้นะครับนะครับ โอเคนะครับ เราก็เห็นไหมครับ ไอ พี วี สี่ นะครับ เราเข้าไป add ครับ ไม่ใช่เข้าไป add โทษทีนะครับ เราเข้าไปที่คัดลอกนะครับ อ่า คัดลอกบางส่วนนะครับ นะครับ คัดลอกแต่เอาแต่ตัวเลขมานะครับ โอเค กดคำว่าคัดลอกครับ เรากลับไปที่ อาร์ ดี ครับ นะครับ เราไปใส่ข้างบนครับ วางครับ โอเคนะครับ อันนี้เราได้มาแล้วนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไป add นะครับ add ตรงตรงคำว่า user account นะครับ add account นะครับ เราก็จะมา add user account ข้างล่างนะครับ ติ๊กเข้าไปครับ ปึ๊บนะครับ เราจะก็จะขึ้นว่าให้ add user account นะครับ เดี๋ยวโค้ชจะไปเอามาจากเหมือนเดิมครับ ไปเอามาจากที่เดิมนะครับ อ่า นะครับ ก็คือคำว่า user account ตรงนี้นะครับ นะครับ เราก็คัดลอกเหมือนเดิมนะครับ คัดลอกมาครับ อ่า นะครับ administrator นะครับ คัดลอกมาปึ๊บนะครับ กลับมาที่เดิมนะครับ เอามาวางครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ทุกคนนะครับ add มาแบบนี้เราสามารถใส่ password ได้เลย แต่ว่าของโค้ชเนี่ยมีชื่อนี้อยู่แล้วนะครับ โค้ชขอ add ชื่อชื่อของนักเรียนเข้าไปนะครับ นะครับ อันนี้จะชื่อ นะครับ ต้องขออนุญาตเจ้าของพอร์ตด้วยนะครับ T A B T I M โอเค ใครที่เป็น administrator อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใส่นะครับ นะครับ โอเคนะครับ แล้วส่วนรหัสนะครับ นะครับ รหัสเราก็ กลับไปที่เอ่อ กลับไปที่ ไลน์ นะครับ เรากลับไปที่ ไลน์ ก่อนนะครับอ่า นะครับ กลับไปที่ ไลน์ นะครับ มาเอารหัสกันครับ รหัสอยู่ตรงนี้นะครับ password นี่นะครับ คัดลอกเหมือนเดิมนะครับ นะครับ คัดลอกเหมือนเดิม เห็นไหมครับ เอาเฉพาะตรงนี้นะครับ เอากันไปคัดลอกไปให้ครบนะครับ คัดลอกไปให้ครบเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กลับที่ อาร์ ดี เราครับ แล้วเราไปใส่ตรงคำว่า password นะครับ วางไปครับ เสร็จปุ๊บเรากดคำว่า save ครับ อ่า นะครับ มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่ชื่อเขาตรงนี้ครับ ใส่ชื่อตัวเองก็ได้นะครับ ใส่ชื่อตัวเองไปเลยนะครับ นะครับ พอเราใส่ชื่อเสร็จปุ๊บแล้วนะครับ เราก็กด save ด้านบนนะครับ save ด้านบน กด save ไปปึ้ง มาแล้วครับ เห็นไหมครับ จะโผล่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เนาะ ตรงที่ชื่อทับทิมนี่นะครับ เราก็กดเข้าไปครับ ตึ๊บ นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็ never ask again นะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็กด connect ไปเลยครับ นะครับ connect เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอหน้าจอที่เป็นหน้า VPS ของเรานะครับ อันนี้คือพอร์ต EA ของเราแล้วนะครับ อ่า ตรง restart นะครับ ถ้าเรากดมาเจอ restart เรากดไปเลยครับ เนาะ อ่า เขาปิดลงไปครับ เราก็กดเข้ามาที่ Good Market นะครับ ของเราเองนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปดูตรงที่การเปิดปิดออเปิดปิด EA นะครับ นะครับ เราดูที่มุมขวานะครับ เราจะเห็นคำว่า Hitler นะครับ เราก็เห็นหมวกสีฟ้าไหมครับ เรามากดที่ตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมนะครับ ตรง cursor ตรงนี้ครับ Algo Trading นะครับ เราสามารถไปติ๊กหนึ่งทีครับ เขาจะปิดนะครับ เป็นสีแดงแล้วเห็นไหมนะครับ ทุกคนมาดูตรงนี้ครับ หมวกเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเรามาติ๊กอีกรอบครับ จะเป็นเป็นขึ้นมาเป็นเครื่องหมาย play นะครับ แล้วมาดูหมวกเป็นสีฟ้านะครับ อันนี้คือการปิดเปิดปิด EA นะครับ เรียบร้อย เน้นย้ำนะครับ ตรงอื่นเราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ แค่การเปิดปิดแค่นี้นะครับนะครับ แล้วส่วนการออกออเดอร์เดี๋ยว EA เขาจะออกออเดอร์ของเขาเองนะครับ โอเค แล้วส่วนการตั้งค่าความเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวดูในคลิปถัดไปนะครับ โอเค อันนี้คือการเข้ามาเปิดปิด EA นะครับ